ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่ไกลกันแสนไกลสี่ประการนี้ สี่ประการเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฟ้ากับแผ่นดิน นี้เป็นสิ่งที่ไกลกันแสนไกลประการที่หนึ่ง ฝั่งนี้และฝั่งโน้น แห่งสมุทร นี้เป็นสิ่งที่ไกลกันแสนไกลประการที่สอง พระอาทิตย์ยามขึ้นและยามอัสดงคต นี้เป็นสิ่งที่ไกลกันแสนไกลประการที่สาม ธรรมะของสัตบุรุษและธรรมะของอสัตบุรุษ นี้เป็นสิ่งที่ไกลกันแสนไกลประการที่สี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่ไกลกันแสนไกลสี่ประการนี้แล นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวว่า ฟ้ากับดินไกลกัน ฝั่งสมุทรก็ไกลกัน พระอาทิตย์ส่องแสงยามอุทัยกับยามอัสดงคตไกลกัน บัณฑิตกล่าวว่าธรรมะของสัตบุรุษกับธรรมะของอสัตบุรุษ ไกลกันยิ่งกว่านั้น การสมาคมของสัตบุรุษมั่นคงยืดยาว ย่อมเป็นอย่างนั้นตราบเท่าการที่พึงดำรงอยู่ ส่วนการสมาคมของอสัตบุรุษย่อมจืดจางเร็ว เพราะฉะนั้นธรรมะของสัตบุรุษ จึงไกลจากธรรมะของอสัตบุรุษ